ภาพถ่ายดาวเทียมที่เราเชื่อกันมาตลอดว่าเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด ตอนนี้อาจจะไม่ใช่ความจริงอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันกำลังถูกท้าทายด้วยเทคโนโลยี AI ที่บอกเลยว่าทั้งน่าทึ่งและน่ากลัวมากๆในเวลาเดียวกัน อ่ะ ลองดูภาพนี้กันครับ คิดว่าภาพถ่ายดาวเทียมภาพนี้เป็นของจริงหรือของปลอม คำถามง่ายๆ แค่นี้แหละครับ แต่มันกำลังจะกลายเป็นคำถามที่สั่นคลอนความเชื่อมั่นของผู้คนทั่วโลกเลย ใช่แล้วครับ ปรากฏการณ์นี้มันมีชื่อเรียกของมันนะ เขาเรียกว่า Deepfake Geography หรือแปลตรงๆก็คือภูมิศาสตร์ Deepfake พูดง่ายๆก็คือการใช้ AI นี่แหละครับ สร้างภาพถ่ายดาวเทียมปลอมๆขึ้นมา แต่ที่มันน่ากลัวก็คือ มันสมจริงซะจนเราแทบจะแยกไม่ออกเลยว่า ทั้งหมดนั่นน่ะ มันคือของปลอม คือเรื่องนี้มันไปไกลกว่าที่เราเคยเห็น Deepfake สลับหน้าคนดังในวิดีโอแบบขำๆแล้วนะครับ เพราะนี่มันคือยุคใหม่ของการหลอกลวงในระดับภูมิศาสตร์เลย <laughs> เทคโนโลยีเดียวกันเป๊ะๆที่เคยใช้ปลอมหน้าคนเนี่ย ตอนนี้มันกำลังถูกเอามาใช้เพื่อปลอมแปลงพื้นโลกทั้งใบที่เรายืนอยู่กันนี่แหละครับ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วมันทำได้ยังไง เรามาลองเจาะลึกเบื้องหลังเทคโนโลยีสุดล้ำที่ว่านี้กันหน่อยดีกว่า ซึ่งก็ต้องขอบคุณงานวิจัยชิ้นสำคัญจากมหาลัยวอชิงตันเลยนะครับ ที่ทำให้เราได้เห็นภาพชัดขึ้น หัวใจของมันเลยนะ คือเทคนิคที่เรียกว่า style transfer หรือการถ่ายโอนสไตล์ครับ ฟังดูอาจจะยาก แต่จริง ๆ แล้วมันมีแค่ 3 ขั้นตอนหลักๆ เอง ขั้นแรกเลยนะ คือการฝึก AI ก่อน โดยการป้อนภาพถ่ายดาวเทียมของเมืองจริง ๆ เข้าไปเยอะ ๆ เลย อย่างเช่นซีแอตเทิลหรือปักกิ่ง พอ AI เรียนรู้จนเก่งแล้ว ขั้นที่ 2 มันก็จะสกัดเอาสไตล์หรือลักษณะเฉพาะตัวของเมืองนั้นออกมา ไม่ว่าจะเป็นสีสัน พื้นผิว หรือหน้าตาของตึก และสุดท้าย ขั้นตอนที่ 3 ซึ่งเป็นอะไรที่พีคมาก คือมันจะเอาสไตล์ของเมืองนึง ไประบายสีทับลงบนแผนที่ของอีกเมืองนึง เนียนกริบเลยล่ะครับ ทางหัวหน้าทีมวิจัยเขาเปรียบเทียบไว้ได้แบบเห็นภาพชัดสุดๆ เลยครับ เขาบอกว่ามันเหมือนกับการเอาชุด costume ไปสวมให้เมืองเมืองหนึ่งนั่นแหละครับ โครงสร้างข้างในเนี่ยเป็นของเมืองทาโคมา แต่หน้าตาภายนอกกลายเป็นปักกิ่งไปซะงั้น ฟังมาถึงตรงนี้ บางคนอาจจะคิดว่า โห ก็เป็นเทคโนโลยีที่เจ๋งดีนะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ย เทคโนโลยีนี้มันอาจกลายเป็นอาวุธที่อันตรายมากๆ ได้เลย เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าแหล่งข้อมูลที่เราเคยเชื่อมั่นกันมาตลอดอย่างภาพถ่ายดาวเทียม มันถูกบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือไป มันจะเกิดอะไรขึ้น มันกระทบกับความมั่นคงของชาติได้โดยตรงเลย มันอาจจะทำให้นักการเมืองหรือผู้นำตัดสินใจนโยบายสำคัญสำคัญผิดพลาด หรือที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือ มันสามารถใช้หลอกองค์กรช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมได้เลยนะครับ ว่าพื้นที่ไหนต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ หรือไม่ แต่ในบรรดาความเสี่ยงทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันมีอยู่เรื่องหนึ่งครับ ที่น่ากังวลมากที่สุด นั่นก็คือภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาตินั่นเอง ลองนึกดูสิครับ ถ้ามีคนสร้างภาพฐานทัพทหารปลอมขึ้นมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของหน่วยข่าวกรอง หรือแย่กว่านั้นใช้มันเพื่อซ่อนฐานทัพที่มีอยู่จริง เพื่อแอบเคลื่อนย้ายกำลังพลหรืออาวุธ และสถานการณ์ที่น่าจะเลวร้ายที่สุดเลยก็คือ การสร้างภาพสะพาน หรือถนนที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมาในการวางแผนภารกิจ แค่คิดก็สยองแล้วนะคะว่าความผิดพลาดมันจะร้ายแรงขนาดไหน เอาล่ะ ทีนี้พอรู้ว่ามันอันตรายแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะจับผิดมันได้ยังไง ต้องบอกเลยว่านี่คือความท้าทายที่ใหญ่มากๆ เพราะว่าของปลอมประเภทนี้ มันไม่เหมือนกับ deepfake ที่เราเคยเจอ คือความยากมันอยู่ตรงนี้ เวลาเราดูวิดีโอ deepfake ที่เป็นหน้าคนเนี่ย เรายังพอจะสังเกตหาจุดผิดปกติได้ใช่ไหมครับ เช่น เอ๊ะ ทำไมกระพริบตาแปลกๆ หรือรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ บนใบหน้า แต่กับภาพถ่ายดาวเทียมล่ะครับ มันไม่มีตาให้กระพริบ ไม่มีชีพจรให้จับ เบาะแสที่เราต้องหาเนี่ย มันเป็นเรื่องทางสถิติล้วนๆเลย เป็นความผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ ของสี ของขอบภาพที่ตาเปล่าของเราไม่มีทางมองเห็นได้ครับ ต้องใช้คอมพิวเตอร์ช่วยวิเคราะห์เท่านั้น แต่แน่นอนครับ ในโลกของเทคโนโลยี เมื่อมีคนสร้างก็ต้องมีคนหาทางจับให้ได้ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ตอนนี้นักวิจัยเขามีวิธีไล่ล่าภาพปลอมพวกนี้กันยังไงบ้าง ตอนนี้เขากำลังพัฒนาเครื่องมือตรวจจับที่ซับซ้อนมากๆเลยครับ อย่างแรกเลย คือการวิเคราะห์เชิงสถิติ เพื่อหาร่องรอยทางดิจิทัลที่ AI มันทิ้งเอาไว้ เหมือนลายนิ้วมือของคนร้ายนั่นแหละครับ อีกวิธีคือการตรวจสอบความแปรปรวนของสี เช่น เอ๊ะ ทำไมสีหลังคาบ้านทุกหลังในย่านนี้ มันเหมือนกันเป๊ะๆผิดปกติหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งการวิเคราะห์ความคมชัดของขอบวัตถุครับ เพื่อเอาไปเทียบกับมาตรฐานของภาพถ่ายจริง ๆ ว่ามันคมชัดหรือเบลอผิดธรรมชาติไปไหม และเป้าหมายสูงสุดของงานวิจัยทั้งหมดนี้ก็คือ การสร้างเครื่องมือตรวจสอบยุคใหม่ขึ้นมานั่นเองครับ เครื่องมือที่จะมาทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้พิทักษ์ความจริงทางภูมิศาสตร์ เพื่อให้เราทุกคนกลับมาเชื่อมั่นในข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมได้อีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวทั้งหมดนี้ สุดท้ายแล้วมันก็นำเรากลับมาสู่คำถามที่ใหญ่และสำคัญมากๆข้อหนึ่งครับ ในยุคที่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถถูกปลอมแปลง และสร้างขึ้นมาใหม่ได้อย่างแนบเนียนขนาดนี้ เราจะยังเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นได้จริง ๆ หรือ